สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวหนองคายก็พามาเฮ็ดงานคือเก่าละจ้า แล้วล่ะพี่น้อง ใส่แล้ว รอบหนึ่งละ ให้ตากล้องฉีดยาก่อนจ้ะ นี่ เราจะได้ปล่อยงัวเนาะ ได้รอบหนึ่งละจ้ะ รอบแลงเด้อพี่น้อง รอบกะ 6 โมงครึ่ง ขึ้นห้องแล้วเบ็ดเสร็จแล้วก็สิประมาณ 2 ทุ่มละจ้ะ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้อง มื้อช้ามื้อเร็วจ้ะ มื้อใดเฮาเข้าเอางัวไล่บ่ยากเข้าเร็วก็แล้วเร็วเนาะจ้ะ อีกอย่างถ้างัวเอานมงัว มื้อใดเพิ่นรีดเอานมงัวง่าย ออกง่าย จั่งซี้แหมพี่น้อง เป็นบางมื้อแล้วจ้ะ เพราะว่าสาวหนองคาย ที่ว่าช้า สาวหนองคายก็เคยเว้ามาแต่ทุกคลิปแล้วจ้ะ ช้าก็บ่เกิน 10 นาที 20 นาทีเนาะ นี่จ้ะ หม่องทำงานสาวหนองคาย หม่องอันนี้เนาะ นี่ก็สิได้การปล่อยงัวจ้า ปล่อยไปรอบแรกแล้วจ้ะ ได้รอบแรกไปแล้ว ก็บ่โดนเนาะพี่น้อง มันคือมันลึงเนาะ มันชินจ้ะ การทำงาน เฮาก็นับเอารอบเอา เฮาบ่ต้องว่าแต่ละรอบมันโดนปานใดเนาะ <laughs> บ่ต้องอัน นะว่าอันเฮ็ดมันโดนปานใด เฮาบ่ต้องนับอันเวลาเนาะจ้ะ นับเอาเป็นรอบ อันนี้ได้รอบหนึ่งแล้ว ยังอยู่สองรอบ เฮ็ดจั่งซี้ก็คือว่ามื้อเดียวเนาะจ้ะ นี่ เย็นคือบ่เย็นล่ะจ้ะ เอฟซี น้ำยาฉีดเต้านมต้องเอาแช่น้ำร้อนเด้อจ้ะ <laughs> มันเย็นแหมจ้ะ มันเย็นแล้วมันฉีดบ่ออกแหม มัน พอแต่เฮากดไปเนี่ยมันเป็นฟองๆ เป็นฟองๆออก มันบ่ไคออกแหม ก็ต้องได้แช่น้ำอุ่นน้ำร้อนไว้จ้ะ เฮาต้องมาฉีดเต้ามันเนาะ อันนี้ก็มาพร้อมแล้ว เพิ่มแล้วเด้อพี่น้อง ที่แรกสาวหนองคายมีตัวเดียวจ้ะ นี่ มีตัวเดียว เกียร์อันลูกน้อยตัวเดียวเนาะ บัดนี้เพิ่มมาแล้วสองตัวจ้า ตัวเถิกทั้งสองตัว ประมาณ 5-6 มื้อล่ะพี่น้อง 5-6 มื้อนี่ล่ะ ก็สิได้ให้เพิ่นมาเอา ก็สิเหลืออยู่ตัวหนึ่งคือเก่าล่ะจ้ะ
เอา งัวออกไปเบิดแล้ว ทำความสะอาด
ทำความสะอาดก่อนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นไปนี่เห็นบ่ <coughs> บางตัวเพิ่นออกไปเพิ่นก็เห็น เฮาก็ต้องมากวาดออกไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแกเพิ่นแต่ก่อนเพิ่นให้เอาแต่ก่อนเอาน้ำละสาวหนองคาย ร้อยดอกจ้ะร้อยใส่น้ำเนาะที่จริงเพิ่นบ่ให้ใส่น้ำดอกเวลานี้เพิ่นให้เอาพลั่วมากวดออกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้ำมันหลายจ้ะอยู่ทางนี้มันเฮาต้อง รักษาระบบน้ำเนี่ยพี่น้อง
หอมอยู่ตัวล่ะ
<laughs> รักษาระบบน้ำจ้ะถ้าเฮาเอาน้ำมาสีดหลายมันก็เป็นปล่อยไปลงคลองมันสิเป็น ระบบนิเวศเพิ่นบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ มีคนนั่น <coughs> มาร้องเรียนก็บ่ดีจ้ะ เพิ่นก็ต้องรักษาระบบไว้โอ้มาแล้ว โอ้บ่ได้เซินเว้ยมาก่อนเลยตัวนี้
จริงเหรอ
<laughs> เอามามามาลูกมา เฝ้าอันเขามาเฝ้า แล้ว
เอาแล้วก็ไปนอน
แต่ว่าถ้ามันอันนี้หลายเฮาก็เอาออกคือเก่าล่ะพี่น้องสาวหนองคายกัน สาวหนองคายก็เอาน้ำมาสีดคือเก่าล่ะจ้ะ ยอมให้เฒ่าแก่ด่าแต่ละเทื่อเนาะมัน บ่แม่นถ้ามันตัวหนึ่งสองตัวก็บ่เป็นหยังจ้ะ แต่ว่าบางเทื่อมันเห็นหมู่อันนี้มันก็นี่พร้อมกันเลยเด้พี่น้อง โอ้ไล่ปานยิงปืนพุ่นเด้ <laughs> ปุ๊บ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 ลงมาเลย มาลูกมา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  โอ้ น้ำเบอร์บ่ขึ้น เป็นอีหยัง รอบขึ้นรอบบ่ขึ้น ไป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  สาวหนองคายค้านค้านเด้อ กดน้ำเบอร์งัวจักเป็นหยังมันปวดเอ็นข้อแม่จ้ะ แน่กดตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้หาย เนาะ มันก็บ่ขึ้นต่อเนื่องกันเด้พี่น้องมามามาลูกมาบ่ให้ตากล้องมากด <laughs> สาวหนองคายปวดคอ ไอ้เงยหน้ากดน้ำเบอร์งัวน้ำใดเอ็นเขาเปียกพี่น้องทรมานสาวหนองคาย มามามา นี่จ้ะการทำงานสาวหนองคาย จังสี่ล่ะจ้า ให้ว่า เมื่อยก็บ่เมื่อยเด้อจ้ะ FC บ่เมื่อยจ้ะ แต่ว่าเฮาสู้กับความหนาวเนาะ เฮาสู้กับความหนาวจ้ะร้อนก็บ่ปานใดร้อนคันว่าหน้าร้อนเฮาก็มีพัดลมใหญ่เปิดอยู่หน้าหนาวนี่พี่น้องบ่สามารถเปิดที่จริงหั่นต้องเอา ฮีตเตอร์มาเปิด คอยสิแม่นแต่ว่าเฮาก็บ่ใครได้อยู่ย่างเฮาย่างเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ มีอยู่เด้จ้ะ ตาโล่เนาะอยู่นี่ทางนี้เขาเอิ้นตาโล่เครื่องอุ่นเฮาเสียบไฟฟ้าเอาจ้ะ เสียบไฟฟ้าก็มีใส่น้ำมันก็มีเนาะสาวหนองคายก็มีเครื่องบักใหญ่เพิ่นเด้จ้ะ เฒ่าแก่เพิ่นซื้อมาไว้แต่ปีนั้นมันหนาวคนงานคนไทยล่ะจ้ะเพิ่นผสมหญ้าอยู่อั่น โกดังเนาะ มันบ่ได้อยู่ห้อง แบบบ่ได้อยู่ห้องคือสาวหนองคายเด้จ้ะสาวหนองคายได้อยู่ห้องนั้นมีฮีตเตอร์เปิดเครื่องอุ่นอยู่ในห้องอยู่เนาะ แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่ข้างนอกนะเย็นๆมาก็ได้ขางมือกับมือ ตาโล่จ้ะ ต้องมีตาโล่เนาะ บัดนี้หัน จากหันมาก็ บ่ได้ใส่ดอกจ้ะเอาไปเก็บไว้หันเฮือหนูกัดแล้วบ่แต่ว่าหนูก็บ่ หนูทางนี้บ่ค่อยได้กัดสิ่งของปานใดดอกเพราะว่าแมวมันหลาย เดี๋ยวนี้แมวก็ดับแล้วจ้ะโอ้บ่แม่น
Number เราใส่ละ
เอากดเอานะตากล้อง กดได้ 3-4 โตน
4193
อันหนูแมวเพิ่นกวนเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิหนีไปทางอื่นเนาะ คันว่าเพิ่นอันนี่กัดคือสิบ่แม่นสาวหนองคายว่า เพราะว่า บ่เห็นแมวเพิ่นหากินแหมจ้ะ บ่แม่นบ่เห็นแนวเพิ่นนั่นหากินจังซั่นเนาะ เพิ่นถ่ากินแต่หัวอาหารนำหมาแล้วก็ อาหารอัน อาหารนำงัวน้อยที่มันเม็ดน้อยๆนะพี่น้อง นี่ ตากล้องกดตัวนี้ก่อนจ้ะ
58
กด number แล้วเราก็จะทำการรีดจ้ะอันนี้รอบที่2จ้ะพี่น้อง เบิ่งสาวหนองคายในเด้อจ้าจักสิไปเฮ็ดอันใดเนาะพี่น้องเย็นเด้แต่จังสิกะออกมาทำงานเฮานี่ก็คือหน้าที่ของเฮาจ้ะเฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะหนาวปานใดก็ได้เฮ็ดจ้ะ
416
อีก2เดือนอีก3เดือนก็วิดหนาวพี่น้องบ่โดน <laughs> บ่โดนจ้ะอันนี้ก็มกราแล้วเนาะ มกราก็เริ่มหนาวจัดแต่ว่าปีนี้หิมะคือตกหนักเที่ยเดียว มันคือบ่ตกพามเพียคือซุปีนี่ตก 4-5 มื้อตกอาทิตย์นึงตกเด้พี่น้อง แต่ปีนี้เป็นหยังคือจังงั้น บ่ตกตกเทื่อละหนักๆเพิ่นว่าในรอบ50ปีของเมืองเกาหลีเนาะประเทศเกาหลีเนาะจ้ะ แต่อันนี้บ่เห็นไหมพี่น้อง
ถูกแล้ว number
เนาะก็ บ่ใครห้วย แต่ก่อนหันคือว่า ตกดุแต่ว่า ลิ้นมา ไอ้10เซน20เซนอยู่ได้ล่ะความหนาของหิมะตกก็ได้ ก็ตกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ปีนี้หั่นบ่ตกตัวเห็นตกเทื่อเดียวหั่นล่ะแต่ว่า หม่องละลายก็ละลายเด้จ้ะหม่องบ่ทันละลายก็บ่ละลายอยู่เพราะว่ามันเย็นตลอดเนาะแต่ว่าหิมะบ่ตกแหม ทั้งสาวหนองคายนี่หิมะตกหนักจ้ะตกหนักแล้วบัดนี้ หนา50เซนถึง80เซนเกือบเมตรพุ่นแล้วเนาะพี่น้องวังวันที่วานในรอบ50ปีของประเทศเกาหลีจ้ะ เออ บัดนี้อันอากาศหนาวมาแต่ทางไอ เขตทางสาวหนองคายอยู่นี่เนาะมันหนาว หนาวตลอดน้ำแข็งกับบ่ทันละลายก็มีเด้จ้ะ
โอ้ตกหอด
มีมือนึงหั่น บาง 3-4 มื้อหั่น สิเห็นแดดแอมแซม สาวหนองคายว่าแม่นฝนตก ว่าแม่นหิมะอยู่เทิงหลังคาฝนตกลงมาหมดดอกบ่แม่นนะพี่น้อง ไหลจนเป็นทางลิ้นพุ่นนี่จ้ะ สาวหนองคายว่าฝนตกมันบ่แม่น หิมะละลายมื้อนั้นล่ะพี่น้อง มื้อนั้นหมดมื้ออยากละลายตกลงหลายอยู่
หิมะละลาย คุยกันทำไม ต้องรอ
ตากล้องว่า ตากล้องว่างัวคุยกัน <laughs> จะกดคุยกันอย่าง มันค้างหึมหึมหึมอยู่ <laughs> อย่าเว้าหลายอย่าเว้าหลายสิว่าเนี่ยเนาะ <laughs> อย่าเว้าหลายฟ้าวว่าเฮ็ดสิฟ้าวออกไปหากินยากินน้ำสิว่าเนี่ยเนาะ <laughs> มันว่าจังซี่บ่ตากล้อง
เร็วแน่
เร็วแน่ เออ
กำลังเร่ง
ปัจจุบันอยู่น้ำงัวโดนเว้าภาษานั่นฟังภาษางัวออกดอกบ่สาวหนองคายสิว่าเนี่ยติบ่ออกดอกกาติธรรมศาสตร์ของงัวพี่น้อง
เดี๋ยวกำลังเช็คอยู่ ย่านเสียงรบกวน ท่านผู้ชม
โอ้มื้อใดทำคลิปสาวหนองคายสำบายเด้พี่น้องตากล้องเฮ็ดผู้เดียว <laughs> ไอ้ตากล้องเช็ดตากล้องเช็ดเราสาวหนองคายกันถ่ายคลิปแล้วเราจังค่อยสิไปใส่ซอย <laughs> ไม่เป็นไรติ <laughs> ไม่เป็นไรติทำคนเดียวก็ได้ติ <laughs> อ๋อ ไอ้ปีใหม่วันที่1พากันโซ่กันหมานบ่จ้ะพี่น้อง <laughs> สาวหนองคายบ่เล่นหวยบ่เล่นเนาะบ่เล่นอันของมื้อนี้ โดนๆเล่น เดือนละที่โอนปีละที่สองที่สองเทื่อเนาะพี่น้อง ว่าเซ็งดวงอันปีใหม่ โอ้จุกโจรอเลยจ้ะแขนอันตันเลย <laughs> โอ้จุกคักจุกแน่มา อันนี้เท่ยเดียว ร่วมเราปานเล่นอยู่ทั้ง เล่นคิด นี่เราปานเล่นอยู่ เดือนละ2 งวดพุ่นละพี่น้องเอ้ยร่วมอันตัวเลขเบิ่งแล้วโอ้ยปาดว่ะเฮ็ดงานเมื่อยๆมาทุ่มใส่ <laughs> คิดว่าเจ้าของเสี่ยงดวงก็น่าปีใหม่มาแล้วมันสิดวงเจ้าของสิดีบ่ เกิดปีนี้ วันนี้ วันนี้วันที่นี้ว่าดวงดี ไปเบิ่งอันนี้ก็ตกปราสาทเงินปราสาททองอยู่เด้พี่น้อง คือสิเป็นปราสาทบ่ <laughs> ตัวตกปราสาทอยู่เด้ตกวางปราสาทอยู่เด้ ปราสาทราชวังอยู่เด้จ้ะพี่น้องแล้วเจ้าของสิเป็นปราสาทบ่นะบ่เป็นดอกสาวหนองคายบ่เป็นเด้อจ้ะสาวหนองคายบ่ได้ไปซีเรียสอีหยังเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดแบบสบาย <laughs> ตกปราสาทราชวังอยู่แหมปีนี้แหมพี่น้อง แล้วก็ดวงดีดวงดีเกิดวันนี่สองสาวหนองคายแล้วดวงดี ก็เลยลองเบิ่งกันนะบ่ได้ซื้อจักเทื่อเนาะบ่ทันได้เสี่ยงดวงเบิ่งจักเทื่อ สาวหนองคายเลยเสี่ยงโอ้จุกแข็งจะรอเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ยบ่เข้าท่าบ่เข้าท่า พุ่นละ คิดอันนี้ยามใดพุ่นละเนาะพี่น้อง จังค่อยเสี่ยงอีกเบิ่งแต่ว่าก็บ่นี่ดอกบ่อีหลี ถ้าบ่อยู่ในความฝันของเจ้าของฝันอันนี้อีหลีเนี่ย
คือนมวัวเสีย
ตั้งแต่กี้สาวหนองคายฝันคิวอยู่เด้พี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้ฝันบ่คิวแม่จ้ะ เป็นอีหยังเนาะ อย่าเพิ่นว่าจิตบ่สงบบ่นิ่งบ่ฮึเพิ่นว่าฝันบ่แม่นแต่ก่อนสาวหนองคายฝันแม่นนี่จ้ะ แล้วแต่ฝัน โดนๆฝันนี่ บ่คนบ่เป็นบ่แม่นคนบ่ค่อยฝันนอนฝันเนาะพี่น้องคันฝันน่ะแม่น อันนี้แน่แปลกๆแน่เป๊ะๆเลยเด้จ้ะแต่ว่าเจ้าของบ่เล่นซื่อๆเนาะบอกแต่ผู้อื่นเพิ่นก็ได้อยู่จ้ะจ้าสาวหนองคายก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจนไอ้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะเกี่ยวกับการทำงานของสาวหนองคายคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องเนาะจนกว่าสิหมดฤดูหนาวแล้วจ้ะ
เอาบ่ใส่พี่น้องเบิ่งเพราะว่าเสียง
มันเสียงดังพี่น้องก็ถือบ่ได้ใส่ให้เบิ่งเนาะก็สาวหนองคายก็เฮ็ดหลายคลิปมาก็มีแต่คลิปใส่แล้วล่ะจ้ะวันนี้กันถึงมันเสียงดังเนาะพี่น้องอันนี้ก็เฮาก็ปิดพัดลมอิหยังแล้วก็ คันแม่นใส่ไปปั๊บนี่มันก็ ดังตัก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 ก็แซวแซวแซวโลด นมเสียอันนี้คือก็เอาการเอานมเสียเนาะพี่น้อง รีดนมเสียทิ่มจ้ะบ่ได้เอารวมใส่หมู่เนาะเพิ่นบ่ฉีดยาเต้าเพิ่นจ้ะ จ้าสาวหนองคายก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้จ้า FC ขอบพระคุณอย่างยิ่งที่มาเป็นกำลังใจให้สาวหนองคายโดยดีตลอดมาเนาะจ้ะคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี้แต่คอมเมนต์สร้างสรรค์ให้กำลังใจแก่สาวหนองคายกับตากล้องจ้ะพี่น้องสาวหนองคายก็เป็นกำลังใจให้ เพื่อนๆชาว YouTube นำกันเนาะจ้ะที่เฮ็ดคลิปออกมาให้รับชมสวัสดีจ้า